สวัสดีครับ สวัสดี อ่า พี่ๆสายล่า แล้วก็ขอสวัสดี พี่ๆชื่นชอบใน อ่าปืนอารมณ์ pcp นะครับเนาะ ก็ คลิปคลิปนี้ครับจะมา อ่าโมเมนต์ว่าจะมาเอากล่องมาให้พี่น้องรับชมครับกล่องติดปืนยาวนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็ใส่ติดปืนอารมณ์ pcp นะครับเนาะ กล่องสองตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ของผมนี่ตัวนี้ผมซื้อมา ของยี่ห้อ อย่างนี้ BSA นะครับเนาะนี่ครับ ก็ซื้อมาตอนนั้นตอนนั้นก็ราคาเท่าไหร่วะพันสองผมซื้อมาตอนนั้นเนาะครับเนาะ พันสอง เดี๋ยวนี้ครับกล้องราคาลดลงหลายครับมีหลายแบบหลายยี่ห้อเนาะครับมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะบ่ถึงพันหรอก อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะมั้งผมกับบ่ฮู้คือกันแต่ว่าตัวนี้ผมก็ซื้อมาโดนอีกตัวนึง เป็นของ Boost Bushnell นะครับเนาะนี่ นี่ครับ ระยะซูมระยะซูมนะครับเนาะสามถึงเก้าคูณสี่สิบครับผมตัวนี้สามถึงเก้าคูณสี่สิบ e e นะครับเนาะ ก็เป็นของหมู่ในกลุ่มที่เล่น pcp กันนะครับอยู่น้ำบานนะครับเอามาฝากไว้ ก็เลย ถือโอกาสเอามารีวิวให้ พี่ๆรับชมนะครับเนาะซึ่งสองอันครับตัวนี้ตัวนี้ก็บ่ฮู้ว่าแน่ใจเนาะครับว่าจักบาทแต่ว่าก็จะลดลงมาคือกันล่ะครับถ้าว่าถ้าซื้อมาตัวโดนก็จะแพงอยู่ มันมีรุ่นใหม่ๆมาออกมาเรื่อยเนาะครับก็บ่ฮู้ ว่ามันจะราคาจักบาทเพราะว่ามันมีหลายรุ่นตัวนี้ก็เป็นหัวขาจับ ขาจับมึงขาจับเอกลักษณ์ของเขาครับ ขาจับอ่า สิบเอ็ดบ่สิบเอ็ดมิลบ่ หรือเท่าใดนี่แหละครับผมก็บ่แน่ใจเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นของผมนี่ของผมใส่กับตัว pcp ของผมอยู่ครับนี่ขาขาจับก็ยังขาอยู่ ก็เลยถอดออกว่าสิลองเอา Bushnell ใส่เบิ่งนะครับว่า มันจะดีกว่ากันบ่เนาะ เพราะว่าตัวของหมู่เนี่ยหมู่มาฝาก ไว้ว่า เอามาถิ่มไว้นี่ผมก็เลยว่าจะเอาลองใส่ของ pcp ของผมเบิ่ง ครับ Bushnell จริงๆผมก็ใส่ตัวนี้ละตัวนี้ผมก็ พอได้อยู่แต่ว่ามันก็เคลื่อนดูครับผม ระยะซูมตัวนี้วะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตแป๊บนึง เบิ่งจากใส่ละ นี่ก็ ซูมตัวนี้ก็สามถึงเก้าคูณสี่สิบคือกันครับ นี่ครับ สามถึงเก้าคูณสี่สิบ นี่ครับ สามถึงเก้าคูณสี่สิบคือกันครับผมตัวนี้อ่าเส้นเร่งเส้นเร่งตัวนี้จะเป็น เป็นกากบาทนะครับเนาะ อันนี้ใจก็จะเห็นว่าเออ เส้นเร่งตัวนี้จะเป็นกากบาท นี่ครับ เบื้องของ Bushnell Bushnell จะเป็น อืมคือบ่เห็นเนาะ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดแฟลช นี่ครับ Bushnell จะเป็นแบบนี้ เส้นเร่ง นี่ครับกากบาทแล้วก็มีขีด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 ตั้งแต่ผมก็โอ้โหขีดยังเนาะครับเนาะ <laughs> ครับ กะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่เล่น เกี่ยวกับ pcp ใส่กล่องมาแบบ หลายอันหลายยี่ห้อนะครับก็แนะนำนะครับว่า รับระหว่างสองอันนี้ตัวใดมันจะ ดีกว่ากันเนาะครับเนาะผมก็บ่ค่อยบ่ค่อยหูหรอกเรื่องกล้อง ผมก็ซื้อมา <laughs> ว่าแต่มันพอได้ติดปืนตัวนี้ผมซื้อมาแต่ว่าตัวนี้เป็นของงูเนาะครับ ของหมูเพิ่นบ่ได้ใส่เพิ่นก็มาถิ่มไว้บ้านผมผมก็ จะลองเอามาใส่ pcp ผมเบิ่งจากหมู่ในกลุ่มนำกันนี่ครับเล่น pcp นำกันนี่ครับ ที่ว่าผมชื่นชอบเนาะครับเนาะ กะ ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นหมองเออตัวนี้เป็นหมองซูมครับ ซูม ซูมใกล้ ซูมไกลเนาะครับเนาะ เป็นหมองซูม กะตัวนี้ก็ใส่ได้ดีอยู่ถือว่าชัดอยู่ครับ ผมก็ใส่โดนนะตั้งแต่ผมติด เอ็ม ซี ผมนะครับ โดนนะตัวนี้มันเป็นบูทเงานี่ก็สิเป็นหมองซูมเหมือนกันครับ ซูมใกล้ซูมไกล นะครับเนาะ กะบ่มีหยังครับพี่น้องครับคลิปนี้ <laughs> ก็ถือว่า เอามาให้พี่น้องรับชมเบิ่งครับว่า จะเลือกใส่ตัวใดดีเนาะครับเนาะเพราะว่าผมมีอยู่สองอัน ตัวนี้ผมก็ใส่เป็นประจำอยู่แต่ว่า กันตกกันกระแทกมันก็เคลื่อนนะครับแล้วผมจะลองใส่ใส่ตัว Bushnell เบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดครับ <laughs> ก็ขอคำแนะนำนะครับระหว่างสองอันนี้ ตัวใดมันจะดีกว่ากันนะครับเนาะมันจะ ไอ้ บ่เคลื่อนบ่หยังกว่ากันเนาะครับเนาะสองอันนี้ ขนาดกล้องตัวซ้ำซ้ำกันครับผมสาม สามถึงเก้าคูณสี่สิบครับผม อันนี้ก็เป็น pcp ผมเหรอครับ นี่ครับ pcp บ้านๆครับผมทำทำเอง เกรด สามพัน พี เอส ไอ ครับผม ก็ขอคำแนะนำเลยเด้อครับเด้อสำหรับผู้ใดที่เล่น pcp ครับผมว่ากล่องสองตัวนี้ ตัวใดมันมาตรฐานกว่ากันเนาะครับเนาะ กสำหรับคลิปนี้ ถือว่า บ่มีอะไรครับผม มาทักทายพี่น้อง ที่ชื่นชอบใน pcp ในปืนอัดลมเนาะครับเนาะ เอามาทักทายเบิ่งครับ ก็จังพ้อกันคลิปหน้าครับว่าช่องนี้สิพาเฮ็ดอิหยังเนาะครับสิพาทำอะไรเนาะครับจังคอยติดตาม ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ